มื้อนี้มาปลูกมันสำปะหลังครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ โอ้ย ได้เวลาปลูกมันสำปะหลังแล้วครับ หลังจากที่หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับก็มาปลูกมันสำปะหลังต่อเลยครับ ช่วงนี้ก็กำลังพอดีปลูกครับ เพราะว่าดินซุ่มฝนตกแล้วก็ดินก็ไถง่ายครับก็ปลูกแล้วมันก็สิมันก็สิบ่เสียหายครับ มันก็สิบ่ตายครับ เพราะว่าดินเริ่มซุ่มแล้ว มาครับมาติดตามเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มไถยกร่องครับก็ไถมาเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงไถอยากช่วงไถอยากใกล้ครับ ระยะใกล้เพราะว่าไอ้ไถแนวแนวน้ำไหลครับ ไถทางนี้น้ำน้ำบ่ขังครับ ก็เลยแบบ ไถทางสั้น ปกติ ถ้าไถทางยาวได้ก็สิได้ไถทางยาวแหละครับ แต่ว่าไถทางยาวแล้วน้ำบ่ไหลครับ น้ำขัง ไอ้ต้นมันก็ตายหัวมันก็เน่าครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากไถทางยาวมาเป็นทางสั้น เพราะไถทางสั้นก็ได้เลี้ยวรถดุครับโอ้ยากยากในจักหน่อยครับมองนี่ เพราะว่าต้องเลี้ยวรถดุ ระยะระยะบ่ไกลครับ ระยะไถก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็ปรับไปตามตามหน้างานนี่แหละครับ จอดจักหน่อยก่อนครับ รู้สึกว่าดินอยากติด เดี๋ยวมาเคลียร์ดินออกก่อนครับ ดินติดผ่านไถ นี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ดินติดกลางๆเลยครับ ติดแล้วบ่ออกเลย นี่ครับ ก็บ่แม่นดินเหนียวเด้ครับ แต่ว่าติด นี่ ต้องเคลียร์ออกก่อนเด้ครับ ซั่นไถสิบ่อยากคักปานใดอืมติดสองอันเลยครับ อืม เคลียร์ออกให้หมดล่ะครับ เคลียร์ดินเรียบร้อยแล้วก็ไถต่อเลยครับ ไถต่อเรื่อยๆเลยครับ โอ้ พอเคลียร์ดินแล้วก็โอ้ไถคักเลยครับบัดนี้ นี่ ดินขึ้นมาคักเลยครับ เป็นคูคักเลย โอ้ สวยงามครับ แต่ว่า ไถไปจักหน่อยก็ได้กลับรถอีกแล้วครับนี่ โอ้ ระยะไกล เอ้าก็บ่เป็นหยังครับ กลับรถก็กลับครับ เพราะว่าไอ้ดินเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับ มื้อนี้ก็โอ้แดดดีขนาดเลย บ่ค่อยบดปานใดครับแดดตลอดเลยช่วงนี้ เมฆเมฆยังห่างอยู่ ถ้ามี ถ้าเมฆถ้าเมฆที่ก็สิแดดก็สิบดในจักหน่อยครับ อ่ะบ่เป็นหยังครับสู้คือเก่า คนสู้งานครับ แดดก็บ่ถอย ฮ้อนก็พัก พักแล้วก็เฮ็ดต่อครับโอ้ยเบิ่งครับโอ้ไถคักขนาดเลยบัดนี้ ขึ้นดีขนาดครับดิน เป็นร่องคักขนาดเลยยกร่องขึ้นสวยงามเลยครับนี่ ไถได้หลายเติบแล้วล่ะครับเดี๋ยวจักหน่อยแผนกปลูกเพิ่นก็สิลงมือปลูกตามหลังมาเลยครับ อันนี้ก็ยกร่องได้หลายเติบแล้ว เกือบจะครึ่งทางแล้วล่ะครับนี่ยกร่องมานี่ครับ จะครึ่งแปลงละ เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิ สิมาเบิ่งเพิ่นปลูกมันสำปะหลังล่ะครับ แต่ว่า ก่อนที่ก่อนที่ไถนี่เพิ่นก็หว่านปุ๋ยพร้อมได้ครับนี่ ผมบ่ได้ บ่ได้ถ่ายปุ๋ยมาให้เบิ่งครับ ปุ๋ย ปุ๋ยสำเร็จรูปครับ ปุ๋ยเคมี เป็น บำรุง บำรุง บำรุงรากครับ นี่ครับช่วงแรกๆเขาก็บำรุงบำรุงรากก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สิไปปลูกมันนำกันล่ะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือน้ำยาเร่งรากครับเอาใส่กระบะไว้แช่แช่ลำมันสำปะหลังครับ เพิ่มเพิ่มให้ลำมัน งอกรากได้เร็วขึ้นครับ รากสิหลายขึ้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือลำมันที่แช่ไว้แล้วครับ อันนี้ก็เตรียมปลูกแล้วล่ะครับนี่ใส่กระสอบไว้ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เอาไป ยายปลูกได้เลยล่ะครับนี่ นี่ครับเริ่มลงมือปลูกแล้วครับ อ้าว มีสองคนครับมื้อนี้ ผู้หนึ่งยายผู้หนึ่งปลูกครับ ยาย ยายไปแล้วก็ปลูกตามหลังเลยครับนี่โอ้ แน่นอนขนาดเลยครับ สำหรับวิธีการปลูกก็ต้องเบิ่งพร้อมด้วยครับสังเกตสังเกตตาตามลำมันครับ ปลูกกับด้านบ่ได้ครับบ่ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรากสิบ่เกิดได้ครับต้อง ต้องใช้ความชำนาญครับ เบิ่งเบิ่งตามันให้เป็นอันนี้ก็ ชำนาญแล้วครับนี่ปลูกประจำ ถ้าคนบ่เคยปลูกก็สิสงสัยในจักหน่อยล่ะครับ นี่ครับสำหรับผลงาน ปลูกเรียบร้อยครับปลูกเป็นแถวเป็นแถวไป โอ้สวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ